สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมนะเข้าสู่รายการ
ดูสวีทรายการที่ผู้ชายดูแล้วจะต้องปีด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 ป
ทุก โอ้โหี
ดเลย
ต้องบอกว่าช่วง Dream Girl ในวันนี้นะครับแขกรับเชิญของเราเนี่ยเธอเนี่ยนะครับเคยผ่านผ่านมาเยอะแล้วฮะ
ครับ ทำไม หมายถึงว่าผ่านการเดินแบบ
ถ่ายแบบเนี่ยอลัว
ครับ
เอฟ เอช เอ็ม
ครับ
โอ้โหนวลนาง
ครับโอ้ยหนุนนางไม่มีไม่มีเก่าไป
นะ เออไม่มีไม่มี มีหลายเล่มมากนะครับน่ารักนะครับไซส์ใหญ่
ครับ โอ้โหบิ๊กบึ้มกันเลยทีเดียววันนี้
ถูกต้อง
เธอนะฮะมาในชุดแหหาปลากันด้วย
ตะข่ายตะข่าย
ตาข่ายตาข่ายเดี๋ยวไปเจอกับเธอดีกว่าครับว่าจะเซ็กซี่ขนาดไหนในช่วง
เออ
Dream Girl
Dream Girl
ขอต้อนรับศักราชใหม่ด้วยสาวเซ็กซี่อกสะเบิ่มที่งานนี้หนุ่มๆคนไหนเห็นไปต้องอ้าปากค้างอย่างแน่นอน เพราะด้วยหน้าอกหน้าใจที่ล้นเอ่อของเธอนั้น มันช่างสะดุดตาและน่าค้นหาสุดๆ และและและแน่นอนว่าเรื่องราวลับๆฉบับบนเตียงของเธอนั้น ก็ไม่เบาแน่นอนค่ะ ต้อนรับปีใหม่แบบนี้เราจึงขอจัดหนักจัดเต็มให้คุณผู้ชมกันไปเลยดีกว่าค่ะ อ้าวอย่ามัวโอเอกันอยู่ เราไปดูของจริงกันเลยดีกว่าค่ะ กับน้องเมตานั่นเองค่ะ
เอาละครับตอนนี้อยู่ในช่วง Dream Girl นะครับตอนนี้ต้อนรับสาวในฝันของเราดีกว่าน้องเมย์สวัสดี
ครับ เย้
ค่
ครับ
สวัสดีครับวู้เนี่ยเห็นไหม
ะ แต่เมื่อกี้บอกไม่กล้าดึง
น้องเมตา
ครับผม
เมตาแปลว่าอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะแฟนคลับตั้งให้
อ๋อ
อ๋อปกติชื่อชื่อชื่อน้องเมย์อย่างเดียวใช่ไหม
ชื่อเมษาค่ะ
อ๋อเมษาแต่ว่าแฟนคลับเรียกว่าเมตา
อ๋อ
ใช่มันก็
อ๋อ
เป็นชื่อภาษาใต้เลย
เหมือน เรียกยานไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยกลายเป็น
อ่า
อ๋อเหรอ
ตาใช่
แล้วทำไมอยู่ดีเราเราเราถึงมีแฟนคลับเยอะขนาดเนี้ย
ก็ประกวดอารัวมาก่อน
อ๋อเป็นสาวอลัวก่อนแล้วก็ไปเป็น
อ่าใช่ อ่าก็มาแม็กซิมแล้วก็เอฟ
ไป
อืม
เอ็ม
อื
อ๋อ
ม
ล่อทุกยี่ห้อ
รอทุกอย่าง
ครับผม
โอเคอ่
เลย
แล้วอันไหนที่ได้ที่หนึ่ง
า
ไม่มีเลย
และอันไหนที่ทำให้เราเป็นคนที่มีคนรู้จักและมีแฟนคลับเยอะ
อ่าน่าจะเป็นเอ่อแม็กเอ เอฟเอ็มมากกว่าค่ะ
อ๋
ใช่
อ๋อ เอฟเอช
อ
เอ็ม
ค่ะ
เอฟเอชเอ็ม
ปีไหนครับปีไหนนานยัง
ปีสองพันสิบสามค่ะ
อ๋อปีที่แล้วนะครับ
ยังยังไม่นานยังไม่นานนี่กำลังจะสองพันสิบห้าสองปีแล้วเกือบไอ้สองปีแล้วเนี่ยปีใหม่แล้วนี่สองพันสิบห้าแล้ว
เออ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  อะไรทำให้เรามีคนติดตามเยอะในในตัวเราเราคิดว่าเราคิดว่า
เออเราเป็นตัวเราเองด้วยแล้วก็ชอบพูดแบบเหมือนสิบแปดบวกอะไรเงี้ย
เออเออ ลามกสกเปรตเหรออ๋อเหรอเป็นเป็น
อ่าพูด
จริงเหรอ
พวกแบบ
ลามกลามกอะไรอย่างเงี้ยหื่นหืนใช่ใช่
อ๋อฝักใฝ่ด้านกามอย่างนี้เหรออ๋อ
จริงเหรอจริงเหรอ เออดู
เออ
สาย dark สาย dark
ดูจากดูจากเสื้อแล้วก็ไม่ธรรมดา
สายดา
ทำไมทำไม
สาย dark มากดูดิ
อ๋อเสื้อซีรู
เซ็กซี่
ซีทรู
ทีทู
ครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยน้องเขาบอกว่าปีใหม่ต้อนรับปีใหม่น้องเขาจะเปิดงี้ให้
ผมก็พูดซีทู
ม
นะ
จริงเหรอ
า
จริง
เดี๋ยวหัวใจวายนะ
เนี่ย
เออยัง
โอ้ย
ไอ้มันคนละอันกันแต่
เออ ทำเป็นตกใจไปได้โดย
แต่พอดีทีมงานเราบอกว่ากลัวกลัว
กลัวอะไร
กลัวเดี๋ยวไม่ผ่านเซ็นเซอร์ก็เลยให้น้องเขา
ใช่ไหม
อ๋อ
อืม
พลางมานิดนึง
นี่เอาแถวแถวนี้แถวนี้นี่นี่
พลางพลาง เอางี้เหรอ
อะไรอย่างงี้อย่างงี้นิดนึงเออ
อ่ะ มันดึงในครั้งเดียวกันไกลมาตัดเลยเอา
อ๋อเหรอ
อ่า
กรรไกรมาตัด
เออไม่ต้องตัดแล้วถอดเลยแล้วกันถอดเลยแล้วกัน
โอ้ยไม่เอา
เอาเอากันไกล
เดี๋ยวโดนข่วนเลย
เออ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 
เอออ่ะก็แสดงว่าเป็นคนที่เป็นสาวเซ็กซี่อยู่แล้ว
ค่ะ
เออ
แล้วสาวเซ็กซี่อย่างเรานี่ชอบผู้ชายแบบไหน
อ๋อชอบผู้ชายสะอาดมองเล็บมือเล็บเท้าก่อน
อืม
ยังไงเล็บมือเล็บเท้าต้องเป็นยังไง
ต้องตัดไม่มีขี้ลงขี้เล็บอะไรอย่างเงี้ยเราจะ
โอ้โชคดีโชคดี
เออ
เออ
ผม
ไม่มี
ชอบแบบนี้
ได้อยู่ผมได้อยู่แต่วันก่อนไปโกกผมเองครับ
เออ ครับผม
ติดเล็บเลยครับเล็บอื่นสะอาดหมดยกเว้นเล็บนิ้วครับเล็บนี้ครับ
เอาเหรอเอ้ยอันนี้อันนี้ผมว่าไม่ได้ติดจากสีละ
เออ สีสี
อันนี้เกลื่อนเปล่า
เกิดเฮียอะไรขึ้นเล็บ
<laughs>
ไม่ใช่เออโกกผมแล้วแม่งคันเว้ยไปเกา
อืม
อ๋อ
ออกมาติดเลย
อ๋ออันนี้โกกผมเองครับ
ใช่ใช่
ซุปเปอร์สตาร์ตอนนี้ครับต้องทำเองทุกอย่าง
ต้อง เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันแบบว่าเวลาเวลามัน
เวลาเร่งรีบ
เอาเวลามันน้อย
เร่งเร่
ใช
มันก็ต้องทำ
ใช่
่
เองบ้างอะไรบ้างเอออ่ะกลับมาที่สเปคผู้ชายต่อ
เออ
อืม
ได้ครับขาวสะอาดแล้วไงต่อครับ
เออ
เออเหมือนวางมาดนิดนึงอ่ะเวลาไม่ใช่แบบ
มีมาดด้วยมีมาดด้วย
คือใครมาถามอะไรก็รู้ไปหมดเลยอย่างเงี้ยเหมือนแบบรู้ดีอะไรเงี้ยเออตรงนี้อยู่ตรงนู้นอะไรเออ
อ๋ออ๋อ อาเซีย Google
เอ
ประมาณนี
มีมีมีเพื่อน
้
อ
ผมก็มี
เออ
จริงเหรอ
แม่งรู้ทุกอย่าง
รู้ทุกอย่าง
ไม่ได้ถามก็ก็อยากรู้เหมือนกัน
ใช่เออ
เออไม่ชีวิตเขาไอ้นี่ไงอยู่แต่อินเทอร์เน็ตเปล่าเขาใส่แว่น Google เปล่า
เปล่าแต่เขารู้ทุกอย่างจริงไม่ได้
รู้ทุกอย่าง
เออ
ถามก็บอก
เออใช่
ครับ
เออ
นะฮะ
อย่างเงี้ยแหละไม่ชอบ้
เออถาไม่ชอบแบบนี้
เออเออ
ค่ะ
แล้วสเปคผู้ชายของเราเนี่ยควรจะต้องมีฐานเงินเดือนเท่าไหร่เราถึงจะโอเค
อืมไม่ต้องมีไม่ต้องมีเยอะหรอกเราก็เลี้ยงได้อะไรเงี้ย
นี
เอ่อ
เคยเลี้ยงผู้ชายมาก่อนไหม
เออเคย
เคยเลี้ยงผู้ชายมาก่อนด้วยเดี๋ยวเราจะไปเจาะ
เคย
เจาะเจาะกันช่วงช่วงหน้า
ประเด็น เบรกสามเบรกสาม
อุ้ย นานแล้วนะ
อ่ะหมายถึง
ยังจะเอาเหรอ
ได้ได้ได้
เอาได้
เออ
ได้อยู่อ่ะถ้าเกิดว่าเลือกได้เนี่ยส่วนไหนในตัวของน้องเมย์ที่ชอบมากที่สุด
ชอบตาค่ะ
ไม่เอาไม่เอา
เอาตาไม่ได้
ตัดคอทิ้ง
ตาอยู่ที่ตัวที่ไหนเราเออที่ตัว
เอา ตาไม่ได้อยู่ตัวอยู่ที่หัว
เออ
เออ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ชอบอะไรดีนะ เอานมแล้วกันเอาไม่ใช่ขอโทษ
ได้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 
เออได้ได้
ได้เหรอ
ได้
ทำไมถึงชอบนมที่สุด
ได้
เอา
ทำมาไหม
ทำมาสิ
ก็เลยชอบ
ทำมาก็เลยชอบไง
อ่า
อ๋อแต่
เออ
ชอบชอบตรงไหนอะเพราะอะไรเพราะ
เออ
เพราะว่ามันดูธรรมชาติดีแล้วเราก็เสียเงินได้มันมา
มัน ไหนไหนดูซิดูซิดูซิ
น่ะเอาไม่ได้นะเดี๋ยวเป็นข่าว
มองไม่เห็นเลยมองไม่เห็นเลย
ไหนไหนขอดูสิ
<laughs>
ไม่เป็นข่าวหรอกผมอะไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
จริงเหรอ เอาไปดูเห็นไหม
โอเคครับผมเป็นธรรมชาติดีจริงๆ
เอาไปธรรมชาติ
แล้วฮะ
กลมตึงเหมือนส้มโอครับผม
ผมมองไม่เห็นเลยไหนดูซิ
บ้าเขาเป็น
ดูดี
<laughs>
มองไม่เห็น
เขาเป็นธรรมชาติมองเห็นเนี่ย
มองไม่เห็นจะบ้าเหรอน้องใส่พรางอยู่
เออ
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 ชอบชอบผู้ชายนี่ต้องแบบหุ่นดีเหมือนเราไหม
เออใช่ชอบผู้ชายหุ่นดีด้วยใช่
ต้องหุ่นดีด้วย อ๋อ
ต้องมีซิกแพคไหม
ไม่ต้องมีก็ได้ขอมีกล้ามเล็กๆอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ต้องอ้วน
ค่ะ ไม่ต้องอ้วน
ไม่ใช่ผมแล้วล่ะผมมีผมมีทุกอย่าง
เอาใช่ มีทุกอย่าง
ที่ผู้หญิงไม่ชอบ
<laughs>
ความรวยไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราใช่ไหมสำหรับผู้ชาย
ใช่ค่ะ
และอะไรที่เป็นสิ่งสำคัญเลยถ้าเกิดจะเลือกเป็นแฟนทั้งทีขออะไร
ขออย่างเดียวไม่เจ้าชู้ไปคุยกับคนอื่น
อืมมันยากป่ะนั่นน่ะยากขอมากไปไหม
ก็ไม่ขนาดนี้แบบว่าเรามีแฟนเอ้ยเขาเป็นแฟนเราก็ไปคุยกับคนอื่นแล้วเขาก็ไปกับคนอื่นเงี้ยมันก็ไม่โอเคอ่ะ
เออ
ผู้ชายหล่อเขาก็มักผู้ชายแบบที่เราชอบหล่อขาวสะอาดเขาก็มักจะเป็นคนที่ดึงดูดกับเพศตรงข้ามอยู่แล้วมันก็เป็นเรื่องปก่ติ
เออ ใช
โอ้ย
เออเขาจะไปแล้วจะบ้าเหรอให้เขาคบแต่ผู้ชายอย่างเดียววันหนึ่งเป็นเกย์ขึ้นมาทำไงอ่ะ
เอา
เอาไหมล่ะก็ไม่เอาเห็นไหม
ไม่เอา
ตั้งแต่ที่ชอบชอบมาเคยหาได้ยัง
เคยหาได้แล้วค่ะ
เออ
ล้อแล้วหายไปไหน
ก็เป็นโหดอ่ะ
เป็นเป็นผู้ชายบาร์โฮส
<laughs> เฮ้ยบ้าจริงป่ะเนี่ย
ใช่
อ๋อ
จริง
เออเออเดี๋ยวช่วงหน้าอีก
โอ้
ช่วงหน้า
แจ๋วมากแจ๋วมาก
ครับผม
นี่ชีวิตแบบว่าเออ น่าค้นหาดีนะฮะ
ครับ
นะฮะเลี้ยงผู้ชายแฟนเก่าเป็นเด็กบาร์โฮส
<laughs> ครับผม
เออเวลาจะไปเจอผู้ชายอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ไปเจอที่ไหน
ก็บาร์โฮสเนี่ยครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ก็เป็นเพื่อนเพื่อนกันแนะนำกันมาหรอก
อ๋อเหรอ
อ๋อแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
เออ แล้วก็เหมือนแบบ
แล้วมางอนอะไรพี่เนี่ย <laughs>
เออ เขารำคาญมึงอ่ะ
เขาก็สะกิดสะกิดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แนะนำตัวเขาให้รู้จัก
อ๋อ อ๋อ
เออ
เออแค่นั้นเอง
ตามผับนี่เข้าไปจีบขอเบอร์ได้ไหม
ไม่ได้
ทำไม
ก็เราเป็นแก๊งอ่อยอ่อยอย่างเดียวเวลาเราไปผับเราก็จะอ่อย
หึแก๊งอะไรนะ
อ๋อ อ๋อ
แก๊งอ่อย
ไปกันกี่คนเวลาไป
อ่อยผู้ชายประมาณสิบยี่สิบคนได้
โอ้โหยกพวกตีเหรอครับหน้า
ครับผม
ไปเที่ยวคืนหรือไปหาเรื่องใครทำไมต้องพากันไปเยอะอันป้าไปเนี่ย
ไปแก๊งออยแก๊งออย
เขาเป็นแก๊ง
และในแก๊งก็จะสวยๆทั้งหมด
เขา
ก็จะมีสวยๆก็จะมีผู้ชายด้วย
มันต้องมีแพ้ทางบ้างอะนะ
โอ้โหเจ็บไหมลูก
ผู้ชาย
โอ้มันต้องมีแพ้ทางไม่มีเลยเหรอ
มี
เออมันต้องมีแพ้ทางหนุ่มๆบ้างอะนะ
อ๋อไม่มีไม่มีไม่ไม่ได้กินหรอกไม่ได้กินไม่ได้กิน
แล้วเราไม่มีแบบ ไปเที่ยวโดยบังเอิญเงี้ยกับเพื่อนแก๊งอ่อยแล้วไปปิ๊งจริงๆอ่ะ
อ่า ไม่มีไม่เคย
เอาทำไมอ่ะ
เพราะว่าช่วงนั้นจะมีแฟนแล้วก็จะรักแฟนมากต่อให้อ่อยแค่ไหนเราก็จะรักแฟนเออ
อ๋อหมายหมายถึงว่า มีแฟนตอน
อ๋อ
ใช
นั้นแต่ต่อนนี้ถ้าไม่มีอ่ะ
ก็ไม่เอาเหมือนกัน
แต่เราชอบเขานะไม่ใช่ไม่ใช่เขาชอบเราอย่าง
จริงเหรอ
เออถ้าเกิดตรงสเปคทั้งคู่
เดียว
spark กันเดินเข้ามาหากันเอาไหม
ก็เอาสิ เอาสิ
one night stand โอเคไหม
โอเคนะ
เออ
แล้วพอปุ๊บท่อประปาแตกแล้วแยกจากกัน
สม
โอ้โห
จริง
ใหญ่ระดับท่อประปาเลยเหรอครับ เอ
<laughs> ก็ท่อแตกแยกจากไงเออ
อ
แหม
ได้ไหมอย่างเงี้ยโอเคไหม
ก็โอเคอยู่นะถ้าเราชอบด้วยอะไร
เวลาไปเที่ยวผู้หญิงเขากลับบ้านกี่โมงกัน
อืม
เออเมย์ไม่รู้แต่เมย์กลับเที่ยงคืนเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ไอ้บางกลุ่มเนี่ยเที่ยงคืนเพิ่งออกจากบ้านเองนะ
เออ
โอ้ยแล้วก็พอดียังง่วงนอน
แล้วอย่างนี้แปลว่าไปเริ่มเที่ยวในกี่โมงถ้าจะกลับเที่ยงคืน
อ่าห้าทุ่มค่ะ
อ๋อโอ้โหอย่างนี้สไตล์นี้ผมชอบมากเลยอ่ะ
โหก็ใกล้อยู่ดีอะ ทำไมครับ
เที่ยงคืนเมียโทรตามแล้วครับ
<laughs>
รีบรีบกลับมาดีแล้ว
เออแล้วพอรีบรีบกลับเขาไม่ได้ทำอะไรไงกลับบ้านแล้ว
ไม่กลับไปด้วยกัน <laughs> กลับไปด้วยกัน
ครับผม
คือบางทีเนี่ยเคยไปเที่ยวอย่างเงี้ยนะแบบไปโอ้โหห้าทุ่มดูแล้วแก๊งนี้ถ้าถ้าจะคุยต้องรอถึงตีห้าแน่
นาน อืม
เออ
บางทีแม่งเหนื่อยอันนี้เลิกเที่ยงคืน
ครับผม
ใช่
เบาหวิวเบา
ประมาณ
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
หวิว
ยี่สิบเจ็ดแล้วค่ะ
อ๋อโอเคพี่กลับบ้านก่อน
อ๋อ
พี่พาหมีพี่กลับบ้านก่อน
<laughs>
สเปคผู้ชายถ้าเราอายุประมาณนี้ผู้ชายต้องอายุประมาณเท่าไหร่
เออแก่กว่าเราสักสามสี่ปีก็ได้ค่ะ
อ๋อสามสิบต้นต้นอะไรเงี้ย
สามสิบเอ็ดสามสิบสอง่
ใช
อ๋
ประมาณเนี้ย
ค่ะ
อเออเออ
เออนะฮะแล้วขนาดมีส่วนสำคัญไหม
ขนาดเหรอมีสิ
อืม
อึ้งเลย
เพราะว่าเขาเขาตัวสูงนะใช่ไหม
ใช่
เออ
เออเพราะฉะนั้นต้อง
มีนะ
ระดับนิโกอย่างผมเนี่ยแหละ
นี่คุยเรื่องขนาดอะไรเนี่ยส่วนสูง
ครับ
หำนะครับหำนะฮะ
ขำนะครับจะมาคุยเรื่องอะไรครับรายการเรา
<laughs>
แล้วจะวาง pop-up ในวันๆกันไว้ทำไมครับก็คุยเรื่องอื่นนะครับ
เออ
โอเค
เออ
ขนาดอันนั้นน่ะมันสำคัญไหม
อ๋อสำคัญค่ะ
เปิดมาเล็กครั้งแรกเลิกเลยไหม
ก็ไม่ มันมันรู้สึกเสียอารมณ์เนาะ
เออแล้วแล้วแล้วคบต่อไหมหรือเลิก
เออ ก็พยายามอ่ะใช้ความอดทนนิดนึง
สักพัก
สักพักหนึ่ง
นานนานไหม
ดูว่า
น่าจะไม่นานนะ
ครับผม
เออในชีวิตเคยเจอไหมเล็กๆหรอ
<laughs> เคย
อ่า
แล้วก็เลิกเลยอย่างเงี้ยเหรอ
อืม อืม
ใช้วิธีการยังไงในการ
ก็เหมือนแบบห่างๆก็ไม่ค่อยคุยไม่ว่างมั่งอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งที่เขาไม่ได้ทำผิดอะไรเลยแค่กระเจียวเล็กแค่นี้
เออ
ใช่มันก็เป็นส่วนหนึ่งของความสุขด้วยอะไรอย่างเงี้ยถูกปะ
เออแล้วคุยกับเพื่อนแก๊งอ่อยไหมว่าไอเนี้ยเฮียเฮียเล็กเฮียเล็ก
อืม ไปเล่าเออ
ไม่ไม่เคยคุยไม่เคยคุย
ไม่ไปเล่าให้เพื่อนฟังเหรอโอ้โหไอเด็ก
ไม่เคยไม่ไม่นะ
ชั้นคนนี้ หำเท่าปลาสลิด
ครับผม
ปลาสลิดนั้นใหญ่นะ
ไม่
ไม่สลิด
มันปลากระดีอะไรเงี้ย
เอ
เออ
เออ
อ
ปลาปลาชิงฉัง
ฮะ
ปลาแบบว่าตัวเล็กๆไงที่ไว้กิน
ไปที่สายร้านข้าวต้มมา
อ๋อ
กับแก้มเออ
ปลาชิงชัง
<laughs>
ได้ไม่ได้ฮะไม่เล่า
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อเหรอเออ
อ๋อแล้วเซ็กผาดโผนชอบผู้ชายมีเซ็กผาดโผนไหม
อืม คุณไม่เอาเหนื่อย
เหรอ
เหนื่อย
เหนื่อย
เซ็กเอาท์ดอร์
เอออันนั้นตื่นเต้นดีชอบ
เคยลองไหม
เออ
เคยเคยเคย
ที่ไหน
ที่ไหน
มีที่ระเบียง
ระเบียงคอนโด
อ่าใช่แล้วก็ระเบียงที่
หมายถึงแบบเปิดระเบียงแล้วออกออกมาจากน้อง
ออกไป นั่นแหละ
คอนโดใคร
เปล่าที่ไปตามตามต่างจังหวัด
ต่างจังหวัด
อ๋อแล้ว
เออ
แล้วเรามองไปเห็น ทุ่งหญ้าเห็นทะเล
เฮ
เห็นทะเลเห็นทะเล
อะไรเงี้ย แล้วข้างห้องอ่ะเนี่ย
อ๋อ
ข้างห้องก็ช่างหัวมันไม่เป็นไร
แล้วข้างบนเขามองลงมาก็เห็นชัดเลยนะ
กำลัง กำลัง featuring เขาเรียกหนังสด
อ๋อ
อ๋อก็โชว์หนังสดกันไป
หนังสด
คือฉาฉากนั้นเราก็ไม่สนใจใครแล้วช่างมันเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
เดี๋ยวพอเสร็จแล้วค่อยค่อยปิดประตูเงี้ย
คือคือแล้ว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 เราทำท่าไหน
ค่อยกลับมารู้สึกผิดทีหลัง
Jack and Rose หรือยังไง
ลาลาลา
Every night in my dream หรือหรือยังไงหรือ
บ้า
ค้ำดูผู้หญิงค้ำผู้ชาย
เออ บ้าระดับนี้แล้วเมย์ต้องเอาขาพาดระเบียง
นั่นมันหมา
<laughs>
ต้องเอาขาพาดระเบียง
เล่า
เออหรือว่านอนกับพื้น
อืม
เออ
ต้องบอกจริงเหรอ
เอาบอกสิอยากรู้
อ๋อ
เอออยากรู้
เออ
ส่วนใหญ่ก็นอนนะ
นอนกับพื้นเลยเหรอ
นอนที่ระเบียงเงี้ยเหรอ
ใช่นอนที่ระเบียงก็เอาผ้ามาปูก่อน
โอ้โห
โอ
นี่
เจ็บหลังสัตว์เลย
เขาปูเขาเอาผ้ามาปูด้วย
้ยใส่ใส่ล้างพอดีเลย
อ๋อผ้าปูผู้ชายก็
เออ
อ๋อ
เจ็บหัวเข่ามาก
ครับผม
นั่งช่างมันมันไม่ยอมไปอยู่เตียงอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อแล้วมีวิธีการยังไงถึงจะขอเราออกไปตรงระเบียงได้
ป่าเราชอบอยู่แล้วตื่นเต้นดี
เออ
จริงเหรอ
เคลียร์เคลียร์ก็เดินตามไป
เออ
เธอเธอเธอไประเบียงกันอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วแหละ
เออเออเออประมาณนั้น
เออเออเออเหล้ามีส่วนสำคัญไหมต้องกินอะไรบิ้วก่อนไหม
ถ้ากินเหล้าแล้วจะแบบว่าชอบมีอารมณ์ไงจะเซ็กจัดเออผู้หญิงจะเป็นอย่างเงี้ย
ผู้หญิงใช่ไหม เออแม่งเป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เออ
ต้องเมาไหมต้องเมาไหม
ไม่ต้องจริงแล้วไม่ต้องเมาก็เป็นคนที่แบบว่าชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยเออ
เออ
อ๋อเป็นคนนักดื่มอยู่แล้ว
เออถ้าเกิดคือถ้ากินแล้วเนี่ยผู้หญิงส่วนใหญ่จะชอบมีอารมณ์มากขึ้น
ใช่ เออใช่จะเป็นอย่างนั้นจริง
จริงปะ
เป็นเป็นกันเยอะด้วย
เป็นเยอะอืม
เอาแล้วอย่างนี้เวลาแก๊งอ่อยไปกินกับเพื่อนอะไรแล้วถ้ามีอารมณ์ขึ้นมา
บางทีเขาก็ไปเหมือนเคยเห็นบ้างที่ผู้หญิงเขาไปจจูบปากกันน่ะเออเออเออ
อ๋ออ๋อ นั่นคือเสี้ยนครั้งสุดโค้งสุดท้ายแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
เอาแล้วถ้าเกิดเออเห็นผู้หญิงจูบปากกันนี่หมายว่าอะไรหมายว่าเขามีอารมณ์เหรอ
<laughs> ใช่ประมาณนั้นอะ
แล้วเราแล้วจังหวะนั้นเราสามารถเข้าไป
เออเข้าไป
สานต่อได้ไหม
ไม่เอาเราชอบผู้ชาย
ไม่หมายถึงว่าผู้หญิงเขาจูบปากกันใช่ไหมเราจูบปากกับเพื่อนใช่ไหม
อ่าอ่าอ่าอ๋อ อ่า
แล้วพวกพี่เข้าไปจีบเวลา
อ่า
เข้าไปจีบได้ไหม
นั้น
น่าจะได้นะแต่เมย์คงไม่ได้อะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่าไม่ชอบผู้ชายในผับบ้าแบบว่า
ใจร้ายว่ะ
อ๋อเรียกไปหน้าผับเรียกไปหน้าผับ
ผู้ชายในผับ
เออ
<laughs>
ลากลากไปหน้าวัดก็ได้อะ
เอา
ถ้าจีบตรงจุดจุดโบกแท็กซี่อ่ะน่าจะได้อยู่พอดีผมแวะ
เออ
พากลับบ้าน
มากิน พามากินเหนียวไก่เหนียวไก่
<laughs> เดี๋ยวไก่หาย
กำลังเทรนเลยเนาะ
เออใครมาลักเหนียวไก่กู
<laughs> เดี๋ยวปี๊ดอีกเดี๋ยวปี๊ดอีกปีใหม่แล้ว
เออ เออเออเออเอาเป็นอย่างนี้นะอ่ะ
เอออ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ดีกว่าครับ
ดีครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับรายการ Dude Sweet
ถ้าแฟนของคุณ ชวนคุณมีเซ็กส์กลางทะเล
อืม
คุณกล้าไหม
ในน้ำทะเลเลย
แล้วเคยไหม
กล้าสิแล้วก็เคยด้วย
เหรอแต่อยู่ในน้ำมันจะไม่เสร็จเหรอเสร็จไหม
อ๋อรู้เลยว่ามัน
เสร็จ
เสร็จในน้ำเลยโอ้โหสุดติงกระดิ่งแมว
เสร็จ จริง
โอ้โหเด็ดว่ะ
อ๋อเหรอ
ใครจะเห็นใครเห็นหน้าอีกคนไม่มี
เออ
เอามีนะ
มีดาราคน
มีเหรอ
โอ้
หนึ่งอ่ะ
เนี่ยเสียวชิบหายอย่างนี้เลยนะ
<laughs> เขาก็รูดซิปก่อนเลย
ประมาณขับรูดซิปแล้วกดหัวลงมาก่อน
เออ กดหัวปุ๊บ
ว่า
ใช่ step นี้
เสร็จจอดรถข้าง
เขา
ใช่ step นี้
ทาง
step นี้
ใช่ด้วย
เคยใช่ไหม
เออ step นี้ step นี้
เขาเคยเขาเคย
<laughs> เออเห็นปะ
โอ้ยเรื่องเรื่องจิ๊บจอยเรื่องจิ๊บจอย
รู้ที่ไหน
สนับสนุนโดย ลีโอเบียร์